สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Jubchay Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกมเดิมอีกแล้วนั่นคือ Dead by Daylight นะคะ Mobile ด้วยอย่าลืมเนาะเพราะว่าเราเล่นในโทรศัพท์นะคะ โอเค สำหรับตัวละครวันนี้ที่เราจะมาเล่นนะเราก็จะมาเล่น พ่อหนุ่ม อย่าใช้คำว่าพ่อหนุ่มใช้คำว่าลุงฉันจะมาเล่นตัวละครลุง ลุงในที่เนี้ย ก็ไม่ใช่ลุงไหน ลุงคนนี้เขายืนอยู่หน้าเราแล้วตลอดเวลา นะคะตอนนี้ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยก็นอกจากลุงเอสวิสคอนตินะคะเราจะพาลุงไปร่อนกัน แต่ฉันจะเปิดไปให้ดูเลยว่า มันมี perk เดียวนะ ที่มันมี perk เดียวไม่ใช่อะไรเพราะว่าตัวเนี้ยฉันยังไม่ได้ซื้อมาแต่มันเปิดให้เล่นฟรีฉันก็เลยบอกไปร่อนกันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะไปในลุคของนางเจื๋อดาว นางเจื๋อดาวกางเกงขาสั้นหัวโล้นยั่วๆมีหนวดนิดหนึ่งเอาไว้ดึงเล่น อ่ะจะเป็นยังไงเราไปหาห้องกันดีกว่าค่ะไปดูกันเลย สำหรับ add-on อุ้ยมีคนเอาโปสการ์ดคนรักไปขอบคุณนะคะ <laughs> คือตัวเนี้ยฉันไม่ได้เล่นไง <laughs> ฉันเอาตัวฟรีมา แล้วเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะจะบอกว่า ฉันตั้งใจจะไปเล่นแรงแต่ลืมไปว่า ตัวฟรีอ่ะมันเข้าแรงไม่ได้ <laughs> ก็ต้องกลับมาเล่นธรรมดานะจะเจอบอทอะไรก็ไม่รู้รอดู ยังโหลดอยู่นะคะ จะได้ด่านอะไรอ่ะ โอ้ <laughs> ด่านนี้อีกแล้ว กูเกินหลังบ้านเลย <laughs> ลุงมองหน้ากูเชี่ยวมาก ลุง ลุงมองหน้าหนูหน่อย ช่างแม่งละ มีเครื่องไหม ตรงนี้ไม่มีเครื่องเจอเครื่องอ่ะ ซ่อมก่อน ใครไม่รู้นะคะ หมดละ อะไรอย่างหัวใจเต้น งงมาก โอ้ย ถ้าทำให้ฉันกลัวเธอรู้ตัวไหม ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร โอ้ย กูไม่สนใจแล้ว อีดอกก็คือแบบยักแก้ยักยันกูเนี่ย อ่ะมารอดู ว่าใคร จะเป็น ศพแรก อย่าเป็นกูเถอะนะกูได้ยินเสียงเรื่อยแล้วก็แบบ ใจวิวอยู่นะ กลัวเป็นอีหย่อยอะดิ อีหย่อยสตาร์ทเรื่อยก็ลมแล้วอะกูก็พร้อมลมแล้วอะ โอ้ยแต่โอเคอยู่โอเคอยู่ เขาไล่ใครอ่ะ ไม่รู้แล้วกัน <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะมันคนเป็นหาแมงมุมก็ไม่ได้โดนไล่ด้วยอ่ะ สำหรับ perk นะคะ perk หนึ่งเดียวที่เราเอามาก็คือกระโดดหน้าต่างเนาะ <laughs> ก็คือกระโดดหน้าต่างแล้วจะติดสถานะเร่งรีบสักครู่หนึ่งนะโอ้ กูต้องรีบแล้วค่ะกูต้องรีบแล้วค่ะมันเสี่ยงมาก แต่ในใจฉันแอบกลัวนะว่าแบบ จะเป็นบอทหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เขาไม่มาหาฉันอ่ะ อีดอก อ่ะเครื่องแรกพร้อม หนึ่ง ไปหาปั่นตรงกลางดีกว่า ใครมาสตาร์ทเลยแถวอีดอก กูยิ่งก็กลัวอยู่ ฮะหล่อนชิบหายแล้วนะ หล่อนจุดเครื่องแบบนี้หีพังแน่ อ่ะ ความหน้าด้านฉันก็จะปั่นโชว์ไปเลย ไหนอะ หย่อยจริงๆด้วยอีดอก นั่นไง เห็นไหมคะมันอยู่บนบ้านมันฟาดอยู่เมื่อกี้ อ้าวคอเด็ดโดนแล้วเหรอ <laughs> โอเค โอ้ยมีบูนอยู่ฝั่งโน้นโอ้ย เพื่อนเป็นคนนะว่าไม่ได้ <laughs> คือกูกลัวใจว่ามันจะเป็นบอทอะแต่แบบ เป็นคนค่ะ หล่อนกระโดดลงมาใช่ไหมอยู่ตรงนู้นโอเค ปั่นใจจอยมึงกลัว อ้าวมีเคล่า มีเคล่า คือเล่นไปอยากจะบอกว่าตึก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 อ่ะไม่ใช่เลยนะเสียงหัวใจตัวเองค่ะไม่ใช่เสียงหัวใจในเกมค่ะ <laughs> อีดอก กูก็คือแบบตึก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 เนี้ย หญิงหญิง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะว้าย ว้ายเขาลากมาเล่นกันแถวนี้ ฉันไม่อยู่หรอกนะคะ เธอคิดว่า อีดอกนี่ก็วิ่งพาผีมาหากูจัง ไม่เป็นไรค่ะ เรามั่นใจเพราะว่า เออไปช่วยมันเลยไปช่วยมันเลยไปช่วยมันเลยมาเอากูแล้วไปเลย มึงรออะไรล่ะ มันเอากูลงห้องใต้ดินเหี้ย ชิบหายแล้วกู โทรศัพท์กูจะพังเอาไหมเนี่ย จุดเครื่องไปดิ โอ้ยเกือบหลุดแล้วอะ เออเลิศเลิศเลิศ เลิศ เลิศเลิศ เลิศมากหญิง มาอยู่เป็นเพื่อนกูมา นางเจือดาว นะคะ จุดจบ จุดจบ จุดจบของคน ไอ้นี่ จุดจบของคนอุ๊ยดึงเลยเหรอหญิง หญิงอีดอกระวัง เอ้า นี่คืออะไรอะ มา กูมี10 วิกูไปก่อน มาค่ะนี่ค่ะ วิ่งไปแล้ว ตามกูปะ ไม่ตาม อยู่นู่นอยู่นู่น จังหวะนี้ ขอเด็ดขอใจอีดอก กูขอไปฮิวตัวเองก่อนนะ เมื่อไหร่จะเข้าบูนโอเค เปิดประตูไหนอะ ฮิวตัวเองก่อนเผื่อช่วยเพื่อนได้ อีนั่นโดนใช่ไหมโอเค ไม่น่ามั่นหน้าเลยอะคือแบบอีดอก มั่นหน้าจะเอาเครื่องให้เสร็จกูโดนไอ้นี่ไง เออฮิวอยู่ มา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 ลุงมาช่วยแล้ว มันไปตรงนู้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 น มึงลากมาไปดิมึงลากมาไปดิ เอ้า อีหนังหีนี่มันช่วยกู มาแย่งกูช่วยไม่เป็นไร นะครับเพื่อนๆเราจะต้องรอดไปด้วยกัน หญิงมาหิ้วก่อนอยากได้เงินอยากได้แต้ม เลิศ <coughs> เรียบร้อย ออกไปแล้วหนึ่ง <laughs> มึงยังจะจุดไฟฉายอีกเหรอ อีดอก เอออีมาออกไปแล้วไปเถอะค่ะ ไปเถอะค่ะ ชุดสวยนะน้องสาวเออ ไปเก็บชาที่ไหนมาคะ นะ ริกนอกจากกระเป๋าเก็บชาแล้วหล่อนยังมีเครื่องเขียนอีกเหรอ อย่านะอีหญิงเดี๋ยวมึงคิดเอา มาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมึงมาแล้ว มาแล้ว <laughs> กูไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย โอ้ยเนาะ ช่วยก็ไม่ได้ช่วยจูกูยังจูไม่รอดเลยมึงอีดอก เอาอะไรมาเอา กันตันอะไรมาน่าจะเอามากันตายยากเอ้ยไม่ใช่ตายยากแทงหลัง อ่ะไม่เป็นไร ก็ ตอนนี้ได้เวลเลเวลเพิ่มขึ้นมาเป็นเวล3ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเอาจะได้แบบอัพ perk ได้ จะได้แบบเอา perk ไปได้หลายๆอันก็คือยั่วอยู่ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับลุงเอส ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Jubchay Channel ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนละบ๊ายบาย